สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม มาครับ มีพระมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับผม อ่ะ อี พี นี้ก็สี่องค์นะครับ สี่องค์สี่ชิ้นครับ ชมองค์แรกเลยครับผม พิมพ์ใหญ่ฟอร์มสวยครับ องค์นี้เนื้อจัดมากครับ เอฟ ซี เนื้อสวยนะครับ นี่ฮะ มีคราบกรุหน่อยๆนะครับ น่า น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับผม นะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อจัดมาก เนื้อยังกับวัดระฆังนะครับ เอฟ ซี นะครับ พระจะตัดกว้างด้านล่างนะครับ นี่ครับ เนื้อจัดเนื้อโหด เนื้อสวยครับ พระลึกไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ด้านบนจะเล็กหน่อยด้านล่างจะกว้างๆนะครับผม เนื้อจัด พิมพ์ลึกดีครับ เอฟ ซี นะครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่พระประธาน ชมด้านข้างครับ นี่มีคราบกรุ เนื้อนี่อย่างกับวัดระฆังนะครับ เอฟ ซี เนื้อสวยมากครับ ชมครับ ใครอยากได้ไปเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ จะขึ้นคอเองหรือว่าจะเป็นของฝากของขวัญนะครับ ลองดูนะ ฝั่งนี้มีรอยฝนนะครับ เหมือนฝนเข้ากรอบนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ชมด้านหลังครับ นี่หลังสวยเลยครับ เอฟ ซี สนใจขอรูปเพิ่มเติมนะครับ เอฟ ซี นะครับผม ขอรูปเพิ่มเติมได้ครับอ่าพิมพ์ใหญ่นะครับ แปดพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี องค์นี้สวยนะครับ ผมซื้อมาแรงนิดหนึ่งนะครับ โดยความที่พระเนื้อสวยนะครับ นี่ครับ ก็ต้องบุกเนาะนะครับ ชั่วโมงนี้เจอถูกใจก็ต้องบุกนะครับ เจ้าของก็เก็บมานานนะครับ เก็บมานานก็ค่อนข้างห่วงนิดหนึ่งนะครับ ดูเนื้อนะครับ เอฟ ซี ไม่ธรรมดานะนะครับ ใครชอบลองดูนะครับ เปิด แปดพันห้าร้อย ครับผม แคปหน้าจอแล้วทักมานะครับ โอเคเนาะ อ่ะพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ ตรงนี้ด้านหลังมีรอยเลี่ยมใช้นะครับ รอยเหมือน ข้าวหลามตัดเลยนะส่งข้าวหลามตัด นะพิมพ์ใหญ่ ตรงนี้ก็สวยนะนะครับ เอฟ ซี ผ้าเรียวๆ มีเม็ดแดง เม็ดขาว ตรงนี้หนึกนุ่มนะครับ ผิวก็ สภาพผ่านการใช้มาบ้างนะครับผม ผมส่องให้ชมคร่าวๆนะครับ เอฟ ซี ใครสนใจจริงๆก็นะครับขอรู้เพิ่มเติม ก่อนจะต่อรองนะครับ อ่า ถ้าถ้าต่อรองแล้วก็หมายความว่า จบแล้วชอบแล้วนะครับผม นะครับงั้นก่อนจะต่อรองก็ นะครับตัดสินใจก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เอฟ ซี ตัดสินใจให้ชัวร์ๆแล้วค่อยต่อรองนะครับ ถ้าต่อ ดีมีกำไรผมก็แบ่งนะครับผม ด้านหลังนะครับนี่เป็นรอย สมัยเก่าเขาเปิดหลังนะครับเป็นรูป สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดบ้างเป็นรูปใบโพเป็นรูปหัวใจ นะครับด้านหลังอันนี้จะเป็นเหมือนเหลี่ยมข้าวหลามตัดเนาะ นะครับ เนื้อดี เนื้อจัดเลยครับ เอฟ ซี ด้านข้าง องค์นี้ หกพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับ หกพันห้าร้อย บาทครับ อ่าซูมให้ดู ทั้งส่องทั้งซูมนะครับพิมพ์สวยนะครับผม เรียวๆหน่อย นะครับ หกพันห้าร้อย บาทครับ เอฟ ซี โอเคนะครับทักมานะครับ ขายกันตามทุนเนาะตามทุนตามความสวย อันนี้เป็น บางขุนพรหมแน่นอนครับ เอฟ ซี ดูเป็นทรงพิมพ์ใหญ่นะแต่พระตัดกว้างนะครับ ดูเนื้อนะเนื้อโหดมากตรงนี้นะนะครับ ส่องให้ชม นี่ครับ คาบกูคาบตังอายุเน่าๆนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อยังโหดครับ เนื้อโหดคาบโหดเลยครับ เอฟ ซี หาบ้านๆครับตรงนี้นะครับ โอ้โห ดูนะครับ คาบอย่างหนาครับ ชมด้านข้างครับผม โดนใจใครยังไงทักมานะครับตรงนี้เนื้อจัดเลยครับ เอฟ ซี อย่างนี้ถือว่าพระสวยเดิมนะครับผม เพราะบางพรมนี่พระพิมพ์จะตื้นนะนะครับ ถ้ามีคราบกูหนาก็จะ ดูตื้นไปใหญ่นะครับ นี่ จะได้ความเดิมเนื้อจัด คราบมันมากครับ เอฟ ซี นะครับ เป็นชั้นๆเลยครับ เอฟ ซี นะครับ นะเป็นผลึกเป็นชั้นๆเลยครับ อ่ะ บางขุนพรหมองค์นี้นะครับ หกพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับใครดูชอบใครดูใช่นะครับแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับผม คาบมันมากครับ หกพันห้าร้อย ครับ หกพันห้าร้อย บาทครับ เอฟ ซี นะครับผม อ่า โอเคนะครับ มาองค์สุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ องค์นี้ก็บางขุนพรหมนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับผม ชมครับ ตื้นๆหน่อยนะครับ แต่เนื้อดีพิมพ์ ก็ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี คล้ายๆฐานคู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ อ่านะฮะ ใครดูชอบลองดูนะครับ น่าจะเป็นฐานคู่นะครับ เอฟ ซี นะครับฐานคู่ฐานคู่นะครับ อ่า ผมก็ดู ผิวเผินนึกว่าฐานแซมนะครับ ก็รีบๆซื้อมานะส่องแล้วชอบก็ซื้อเลยจ่ายตังค์เลยนะครับ ยังไม่ได้ส่องละเอียดแต่เนื้อนี่โห เนื้อสวยนะครับตรงนี้ ผ้าตื้นแต่เนื้อสวยนี่ครับ ด้านข้าง ด้านข้าง แก่ปูนครับแต่ปูนเขาหนึกนุ่มนะนะครับ เอฟ ซี ด้านหลังครับหลังสวยเลยครับ ขอบปิปิ อ่า ชอบไหมครับลองดูนะฐานคู่บางขุนพรหมนะครับ นี่กูเก่านะครับ องค์นี้จัดไปเบาๆนะครับ สี่พันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี นะครับพระไม่ค่อย กดติดไม่ค่อยสวยนะครับแต่ได้ได้ ได้ภาพรวมนะครับผม นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทครับ เอฟ ซี นะครับทักมานะโอเคนะครับ อ่ะ อี พี นี้นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับมีมาแบ่งปันกันทุกองค์นะครับ แคปหน้าจอและทักมานะครับผมวิธีการนะครับแคปหน้าจอและทักมาขอรู้เพิ่มเติมนะครับ อ่ะลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับฝากติดตามกันด้วยครับผมขอบพระคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับผม